ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับช่องจำรูญศิลป์ ถิ่นอุบลเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยววัดถ้ำแสงเพชรกันนะครับ มื้อนี้ผมสิพาไปทางภาคอีสานนะครับ ไปที่ถ้ำแสงเพชร จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งวัดถ้ำแสงเพชรเนี่ยสิตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ ซึ่งการเดินทางก็สะดวกสบายครับ เดินทางไปตามถนนอำนาจเจริญเขมราฐนะครับ แล้วก็ไปประมาณ 18 กิโล แต่สิมีป้ายอยู่นะครับ ป้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ 3 กิโลก็ถึงวัดถ้ำแสงเพชรนะครับ ไปสะดวกสบายมากครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยผมจะมาเล่าสู่ฟัง บรรยากาศที่ผมไปพ้อเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าสองข้างทางระหว่างที่เลี้ยวเข้าไปก่อนที่เข้าถ้ำแสงเพชรเนี่ย เห็นบ่ครับ ทั้งสองฝั่งทางเนี่ย ต้นดอกจาน มีดอกจานสีส้มนะครับ สีส้มสีเป็นแดงๆ นั่นแหละ แดงไปทั่วเลยนะครับ ระยะทาง 3 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ สิมีต้นดอกจานนี่ สีนี่ สีงามครับ ซึ่งก็เป็นที่แปลกเนาะ เพราะว่านี่เป็นหน้าแล้งครับ เป็นหน้าแล้งนะฮะ ต้นไม้อย่างอื่นหรือว่าหญ้านี่ก็สิแห้งเหี่ยว แต่ว่าดอกจานนี่สิสดใสเลยนะครับ สองฝั่งทางไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ขับไปเนี่ย เฮาก็สิรู้สึกว่า เฮาก็สิรู้สึกนะครับ มีความรู้สึกว่ามันขับไปเรื่อยๆ ขับรถไปนี่ก็เบิ่งไปนำครับ มันก็สิม่วนในจิตในใจนี่นะ มันก็สิมีความสุขในใจของเฮาเนี่ยแหละครับ ขับไปเรื่อยๆ นะฮะ เห็นบ่ล่ะครับ นี่นะฮะ เพิ่นปลูกไว้ บางต้นก็อาจสิบ่ทันเป็นดอกเนาะ แต่ว่าถ้าถืกช่วงดีๆ เนี่ยครับ มาถืกช่วงจังหวะ เป็นดอกหลายๆ นี่ สิงามมากนะฮะ
อีก 300 เมตร
สองฝั่งทางสีแดงไปเลยนะครับ สีแดงไปเลยนะฮะ ขับไปเรื่อยๆ ถนนนี่ก็ไปง่ายนะครับ ตอนนี้ถึงทางเข้าแล้วนะครับ GPS ก็บอกผมแล้วนะครับ วัดถ้ำแสงเพชรนะฮะ แต่ว่าเข้ามาในบริเวณนะฮะ รั้วของเขตของวัดแล้วเนี่ย สิเป็นเปลี่ยนเป็นป่าไผ่นะครับ นี่สิบ่ค่อยมีต้นจานแล้วนะครับ สิเป็นป่าไผ่แทนนะ นี่คือไผ่หน้าแล้ง ขับมาเรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ หน้าแล้ง ก็สิมีทางขึ้นไปครับ ทางเข้าไปนะฮะ เนี่ย GPS ก็บอกผมแล้วว่าคุณมาถึงแล้ว เพิ่นว่า <laughs> วัดถ้ำแสงเพชรนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ มันสิเป็นต้นไผ่ทั้งสองข้างทางเลยนะครับ เห็นบ่ครับ เป็นต้นไผ่นะฮะ ที่มันปลูกไว้ขึ้นสองฝั่งทางกันเลยนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตรงเนี้ย ขับรถเข้าไปเรื่อยๆ นี่แหละ ก็ค่อยๆ ไปนี่แหละนะครับ ขับไปเรื่อยๆ นะฮะ ขับมาเรื่อยๆ ก็สิรู้สึกว่ามันร่มเย็นนะฮะ ร่มเย็นแล้วก็เข้ามาข้างในแน่ก็สิเป็นต้นไม้ต้นใหญ่แน่ ต้นไม้ต้นสูงครับ ใหญ่สูง แล้วก็เขาขับเข้ามานิดนึง ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นบ่ครับ สังเกตเห็นบ่ ก็สิมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ไหว้นะครับ ไว้ไหว้สักการะบูชานี่ล่ะ เนี่ย ตรงนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ก็ถือโอกาสไปไหว้พระนะครับ ไหว้พระขอพรเพิ่น ไหว้พระขอพรนะครับ ขอให้เพิ่นปกปักรักษา คุ้มครองปกปักรักษาให้เฮานี่ล่ะนะครับ อยู่ดีมีแฮงซั่นตั๊ว
มีป้ายขึ้นเนี่ย ป้าย
มีห้องน้ำอยู่
เนี่ย ถ้ำอะไรเนี่ย
แสงเพชร
ถ้ำโคนอนเหรอ
พระปรางป่า
เออ ถ้ำแสงเพชร พระปรางป่าเลไล
พระสยามเทวาธิราช
เออ พระพุทธเจ้าน้อย
ถ้ำโคนอน
ถ้ำโคนอน โอเค ตอนนี้ผมจะพาขึ้นไปที่ถ้ำโคนอนนะครับ มันก็จะเป็นถนนขึ้น ถนนขึ้นไปนี่นะครับ จะมีป่าไผ่ ก็เหมือนกับทางขึ้นเขานี่นะฮะ ป่าไผ่เรื่อยๆ ครับ ถ้ำแสงเพชร ถ้ำแสงเพชร ถ้ำโคนอน
ไปถ้ำแสงเพชร
ขึ้นไปถ้ำแสงเพชรครับ ถนนขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ นี่ฮะ โอ้ นี่ครับ มีถ้ำ นี่ครับ เสียง 400 เมตร เขาบอกว่า 400 เมตรนะครับ ก็จะมีลานพญานาคอยู่ เห็นไหมครับ บนซ้าย นี่ไง นะครับ โอ้
หลวงพ่อองค์ใหญ่มาก
โอ้ย
ไปได้ไหมนะ
นี่ละมั้ง เนี่ย นี่นะครับ ก็จะเป็น ตุ่มน้ำนะครับ หรือว่าโอ่งน้ำน้อยนะครับ แถวบ้านผมสิเอิ้นโอ่ง นะ โอ่งน้อยนะ สิมีน้ำหยดลงมา เห็นบ่ครับ หยดลงมาจากหินนะ เห็นบ่ น้ำหยดลงมาจากหินนะ ก็จะเป็นตุ่มนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นความเชื่อนะครับ น้ำเนี่ยมันจะออกมาจาก ที่หินนะ จากภูเขาเลยครับ หินในถ้ำเนี่ยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ มากะ ก็แล้วแต่คนนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย ประพรมนะครับ ประพรมหัว ประพรมหยังก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนก็ กินนะฮะ กินได้นะครับ ก็เป็นความเชื่อเนาะ นะ นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ วัดถ้ำแสงเพชร จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ข้างล่างก็สิมีด้วยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ นะ ข้างล่างเห็นไหมครับ ที่เห็นอยู่นั่นนะครับ คือตุ่ม คือน้ำที่ เพิ่นเอามารองไว้นะ รองไว้ที่ออกจาก ภูเขานี่แหละนะครับ จากหินนะครับ ก้อนหินเนี่ย นี่ นะฮะ เห็นไหมครับ เนาะ สิเอาตุ่มหน่อย เอาโอ่งหน่อยมาใส่ น้ำสิใส ใสเลยครับ ใสสะอาดเลยเนาะ เห็นไหมครับ มันจะหยดลงตรงนี้นะฮะ ตาที่มันหยดลงนี่เห็นไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย สังเกตดูไหมครับ เนี่ย หยดติ๊ง ติ๊งนะฮะ นี่มันจะแห้งครับ เนี่ย สิแห้งเลยเด้ครับ เนี่ย จะมีน้ำออกจากตรงนี้ฮะ คอยดูนะครับ ปึ้ง นะ เห็นไหมครับ นี่เต็มเลยนะ เต็มโอ่งแล้ว เต็มตุ่มแล้ว ข้างๆ นี่สิเป็น หินหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นหิน ก้อนหินเลยฮะ เป็นหินนะ เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ครับ สิ่งที่บ่น่าเชื่อ นะฮะ ขนาดหน้าแล้งจั่งซี้ยังมีน้ำมาแม่นบ่ครับ น้ำสิมาจากไส นะครับ นี่นะครับ ให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย น้ำสิหยดลงนะ หยดลงเมื่อกี้หยดหนึ่งแม่นบ่ครับ อ่ะ เดี๋ยวถ่าก่อน นะ หยดลงจากนี่เลยครับ นี่ มันออกมาจากนี่ ออกจากหินครับ น้ำออกจากหินเนาะ แล้วหยดลงครับ หยดลงนี่คือเพิ่นหยดลงทางถ้ำนะครับ เพิ่นก็สิเอาตุ่มน้อยนี่นะมาวางไว้ เต็มจมบ้อมครับ น้ำเต็มนะ ปักปัก ครับ สังเกตเบิ่งว่านาทีหนึ่งนี่ก็สิบ่ได้จักหลายหยดดอกนะครับ ผมสิเบิ่งว่าหยดหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลากี่วินาทีเนาะ
เดี๋ยวนะ
วินี่ เบิ่ง ปั๊บ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ 11 12 วินะครับ จั่งลงหยดหนึ่ง นี่น้ำเพิ่นนะครับ น้ำใสนะครับ บ่มีกลิ่นครับ น้ำบ่มีกลิ่น เดี๋ยวผมก็สิกินก่อน สิกินก่อน น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิได้หายโรคหายภัยเนาะ สิได้อยู่ดีมีแฮงนะครับ ปกปักรักษาเนาะ เทื่อเพิ่นเนี่ย อภินิหารเพิ่นมีอยู่ตรงนี้นะครับ เย็นดีครับ เนี่ย เอาละ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดน้ำที่หยดลงมานะครับ หยดจากหินนี่แหละเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ ตุ่มมารองไว้ครับ ถ้าเบิ่งจังหวะที่มันหยดลง นั่นเห็นไหมครับ นะ โดยรอบก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะฮะ อย่าค้างที่ละ นี่มันเป็นวิดีโอนี่ <laughs> ภุชงค์นาคราช ผู้ก่อสร้าง หลวงปู่ครูบา
อาจารย์อยู่ข้างล่าง
ครูบาอาจารย์
อาจารย์ข้างล่าง เห็นบ่ เป็น
นางศรีสมคิด นายประไมยสมคิด
ก็บอกจ๋าเนาะ
นางรอองค์ ละอองเหรอ สมคิด
จังถือใจ
ถ้ำหยังก่อน
โคนอน
ต่อไปนี้ก็เป็นถนนนะครับ เป็นทางที่ไปถ้ำโคนอนนะครับ ซึ่งสิแยกจากทางไปถ้ำแสงเพชร ถ้ำแสงเพชรที่ไปทาง เข้ามาเนี่ยจะขึ้นทางตรงเนาะ ทางซ้ายเนี่ยนะครับ ถ้ำโคนอนจะมาทางขวานะ ทางเข้าก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ มีป่าไผ่ทั้งสองข้างนะฮะ อ๋อ นี่เข้ามาตรงนี้จะเป็นถ้ำโคนอนนะครับ ทั้งเทิงเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น นี่คือเป็นถ้ำเนาะ นี่เป็นหินนะครับ หลังคานี่เป็นหินเลยครับ เป็นหินนะฮะ ข้างในก็จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างใน ตรงข้างในเนี่ยเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มาแบบสี แบบอย่างนี้นะ ก็นี่จะ นี่ มีกวาง มีโคนี่แหละนะ ถ้ำโคนอนนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะ ก็สิเงียบเลยแหละครับ
หลังจากที่เฮาเบิ่งถ้ำโคนอนแล้วครับ เฮาก็เดินทางกันต่อครับ เพื่อที่จะไปที่วัดถ้ำแสงเพชร หรือว่าวัดสี่แยกแสงเพชร หรือว่าวัดศาลาพันห้องนะครับ ก็คือวัดเดียวกันนี่ล่ะ ถนนนี่ก็เดินทางสะดวกสบายครับ ถึงว่าสิเป็นหน้าแล้งอยู่ช่วงนี้ ก็ถือว่าเดินทางสะดวกครับ เห็นบ่ครับข้างหน้าตรงนั้นนะครับ ที่เป็นเจดีย์สูงอยู่นะครับ เฮาก็ขับรถเข้าไปได้เลยครับ
อันนั้นแม่น ตัวนั้นสิเป็นศาลาใหญ่
ขับรถเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ตรงนี้
ใหญ่เป็น
ขับไป ไปพุ้นละครับ ใกล้ๆ กับจอดข้างๆ ศาลาพันห้องพุ้นละครับ นี่ตรงนี้นะครับ เข้ามาภายในของศาลาพันห้องครับ กราบไหว้พระพุทธรูปนะครับ ซึ่งภายในนี่นะครับ ศาลาพันห้องนี่เป็นศาลาหลังใหญ่ครับ แล้วก็เป็นศาลาที่โล่งโปร่งนะครับ อากาศก็สิเย็นสบาย เห็นบ่ครับ ตรงนี้ เสาก็สิหลายเด้ครับ ก็บ่ฮู้ว่ามีจักต้น แต่ว่าเสานี่หลายครับ นี่คือบริเวณที่เอิ้นว่าศาลาพันห้องครับ และข้างๆ นี่ก็สิเป็นศาลาไม้นะครับ ศาลาไม้สวยงามนะครับ สวยงามอีหลี ศาลาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มากราบไหว้สักการะได้นะครับ ถือว่าเป็นศาลาที่งดงามอีหลีนะครับ อีกหลังหนึ่งเนาะ เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืม ใผมีโอกาสมาทางจังหวัดอำนาจเจริญก็มาเที่ยวที่วัดถ้ำแสงเพชรกันนะครับ